โอเคผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกับเริ่มกับ DVG Channel เพียงเช่นเคยผมแล้วในเพื่อกับเกม Minecraft กันกันครับผมแบบมีชื่อว่า Haunted Mansion Holiday Stretching Room นะครับผม และอะไรเนี่ยอันนี้ ไม่ต้องสนใจครับผมปิดเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันพฤหัสเนาะวันที่ผมลงคลิป โอเค เราก็อยู่ในห้องนี้เหมือนเดิมผมเป็นห้องยืดนะครับผม เนี่ยผมวิ่งอย่างเงี้ยครับแต่ปกติครับจำตรงด้านบนนี้ได้ไหมครับ มันจะเป็นห้องที่เรียกว่าอะไรนะ ห้องมันจะเป็นห้องห้องใต้หลังคาที่มีคนแขวนคอจำได้ไหมครับ เมื่อ part ที่แล้ว เนี่ยผมก็เหมือนเดิมเนาะก็หันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มองข้างบน ก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเนาะ โอเคผมก็ใครที่ได้ไปดิสนีย์แลนด์หรืออะไรเนาะก็อาจจะ มาอาจจะเอามาคอมเมนต์ได้เนาะหรือเคยเห็นตาม YouTube หรือดิสนีย์แลนด์หรืออะไรเงี้ยนะก็ ก็มาก็มาคอมก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผม มาคอมเมนต์ได้นะครับ นะ อืม แล้วก็ นี่ผมก็ลอยได้เนาะก็ขอไปที่ต้อง ลอยนะครับผม มองกันหมดเลยดิ ฮะ เดี๋ยวเราก็สามารถมองมุมนี้ได้นะครับ เฮ้ย ทะลุผนังเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยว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  ไม่ได้ เดี๋ยว cast เกมอยู่ ผม cast เกมอยู่ โอ้ยผม cast เกมอยู่ โอเค เมื่อกี้แม่มานะครับผม ก็ขออภัยที่อาจจะมีการเอ่อแม่มาเนาะ พอดีแม่ผมมาจูบมาหอม ขออภัยนะผมที่เอ่อเอ่อมี มารบกวนผม ก็ขออภัยนะครับผมพอดีไปดิไม่ใช่พอดีน้องสาวผมมาแกล้ง <laughs> อ๋อมองขึ้นกันดิ มองขึ้นจะเอ้ยมองขึ้นนี่ ก็ขออนุญาตลอยเนาะ ผมเล่นโหมดปกติอ่ะนี่ผมเล่นโหมดโหมดสร้างสรรค์เด้อ ยืนล้อมอะไรฉันล่ะยืน พวกแกจะยืนล้อมฉันทำไม เยอะเรียนขึ้น อืม ง่วง ง่วงนอน โอเคก็น่าจะเปิดเทอมแล้วกันเนาะก็อาจจะเข้าเรียนแล้วแหละ ช่วงนี้ก็ตั้งใจเรียนก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า <laughs> เพราะว่า บางบางโรงเรียนก็อาจจะมีเก็บโทรศัพท์บ้าง อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมก็ช่วงนี้ก็ ตอนนี้ผมก็เรียนมหาลัยเนาะเรียนเสาร์อาทิตย์ บางคนอาจจะคิดว่าอ้าว แล้วแล้ว แล้ววันจันทร์ที่ผ่านวันจันทร์แล้วทำไมวันจันทร์จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย พี่เพชรไม่ได้ไปเรียน ทำไมพี่เพชรถึงไม่ได้ไปเรียนมหาลัย ขอบอกเลยว่าจริงๆมหาลัยผมนะครับผม เปิด เปิดเปิดวันที่เปิดวันเสาร์อาทิตย์เนาะผมเรียนมหาลัยวันเสาร์อาทิตย์นะครับจริงๆจริงๆผมเรียนวันเสาร์อาทิตย์นะ ก็โอเคก่อนอื่นนะผมก็จะมาเล่าเล่าก่อนสิว่าเอ๊ะทำไมผมได้ไปเรียนมหาลัยนั้นเนาะโอเคขออนุญาตขออนุญาตเปิดเปิดขออนุญาตพูดชื่อมหาลัยกันนะมหาลัยที่ผมเรียนชื่อมหาลัยเฉลิมกาญจนานะครับผมพอดี พอดีตอนแรกแม่ผมจะให้ผมอะจะให้ไปหาคณะที่ สาธิตราชภัฏ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วทีนี้เนี่ยแม่ก็กลัวว่า กลัวว่าเออผมจะเรียนไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูคุณครูกบเนี่ยก็เตือนก็บอกว่าเออกลัวผมจะเรียนไม่ได้ก็เลยให้เลยแนะนำให้ผมไปเรียนที่เฉลิมกาญจนา แต่บังเอิญครับตอนนั้น เพื่อนแม่ผมที่ชื่อด็อกเตอร์อ๋อยเนี่ยก็เลยชวนผมไปนะครับผมก็ คือก็คือด็อกเตอร์อ๋อยเอออาจารย์อ๋อยอ่ะหรือเออผมขอเรียกแกว่าด็อกเตอร์อ๋อยกันเนาะเพราะว่าแกเป็นเพื่อนแม่ผม พอดีอะพอดีด็อกเตอร์อ๋อยเพื่อนแม่ผมแกก็เลยชวนให้ชวนชวนผมอะ ให้ผมไปเรียนที่นู่นมหาลัยนู่นเนาะ แม่ผมก็เออตัดสินใจก็เลยอะเลยก็เลยให้ให้ ก็เลยให้ไปที่มหาลัยนั้น โดยมี อาจารย์เพื่อนแม่ผมเนาะอาจารย์อ๋อยอะก็เออบอกว่าเออส่งมาเลยเดี๋ยวดูแลให้อะไรเงี้ย ก็ได้ไปเรียนมหาลัยนั้นก็ได้เจอเพื่อนใหม่ครับ ก็บอกเลยว่ามหาลัยนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆเนาะที่ผม ได้ไป เรียนมหาลัยครับผมก็ที่ผมเรียนก็เรียนคณะรัฐศาสตร์นะครับผมเรียนคณะรัฐศาสตร์ก็จะเกี่ยวกับการเมืองอะไรเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ นะครับผมก็ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็บางทีบางคนก็เอออาจจะเรียน ก็ก็อาจจะมีบางคนที่เรียนจบมาเนาะที่แบบว่าไปต่อมหาลัยเนาะก็ประมาณนี้เนาะก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับผมที่ผมพูดถึงเนาะ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ โอเคครับก็ ก็โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับนะผมก็โอเคขอบคุณที่ดูนะครับ โอเคครับ